せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
สวัสดีค่ะ มาพบกับสุขศึกษาเรียนสนุกกับ Kru Gift นะคะ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะว่าครูจะมาชวน stream เกมหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เรามาเจอกันในคอร์สออนไลน์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รายวิชาสุขศึกษานั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความสมดุลระหว่างสุขภาพกายและสุขภาพจิตกันนะคะ เราไปดูกันเลยคำว่าสุขภาพนั้นหมายความว่าอย่างไรนะคะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย ได้ให้ความหมายว่าอย่างไรอ่ะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยมันเป็นหน่วยงานระหว่างประเทศนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสาธารณสุข ครอบคลุมทั่วโลกเลยนั่นเอง ไปดูความหมายของคำว่าสุขภาพกันเลยนะคะ สุขภาพคืออะไร คือสภาวะ ความสมบูรณ์ของร่างกาย จิตใจ สังคมและสติปัญญานั่นเองนะคะ มีสี่อย่างนะ สุขภาพนะ ไม่ได้มีแค่ร่างกายกับจิตใจนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะรวมไปถึงการดำรงชีวิตที่มีความปกติสุขและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเอง อันนี้คือความหมายของสุขภาพ ซึ่งสุขภาพเนี่ยก็จะ สามารถแยกออกไปได้เป็นสุขภาพกายนะคะ สุขภาพกายก็คือความ สมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายเราที่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างปกติสมวัย และระบบต่างๆภายในร่างกายของเราเนี่ยก็คือระบบอวัยวะภายในร่างกายสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความต้านทานโรคได้ดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายของสุขภาพกาย ต่อไปความหมายของสุขภาพจิต สุขภาพจิตเนี่ยก็คือความสามารถที่จะปรับตัวและดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลให้มีความสมดุลและ มีความสุขนั่นเอง สามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ที่เปลี่ยนแปลงไป สังคมที่เปลี่ยนแปลงเราก็สามารถปรับตัวได้นะคะ โดยที่จะไม่เกิดความขัดแย้งภายใต้จิตใจ ให้ความขัดแย้งภายในจิตใจคืออะไร อย่างเช่น ความเครียด ความกดดัน หรือว่าอาจจะเกิดโรคซึมเศร้า อันนี้คือความขัดแย้งภายในจิตใจนะคะ ต่อไป ร่างกายของเราเนี่ยกับจิตใจนะ นักเรียนเคยได้ยินไหมว่า จิตใจแจ่มใส ย่อมอยู่ที่ร่างกายสมบูรณ์นั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่าร่างกายกับจิตใจของเรานั้นมีความสัมพันธ์กัน เราจะมาดูความสัมพันธ์ของสวะสภาวะสมดุล นะคะ ก็คือไปดูเลยว่าร่างกายที่ดีเนี่ย ควรจะมีอะไรบ้าง ร่างกายที่ดีก็จะมีลักษณะที่ สมบูรณ์แข็งแรงเจริญเติบโตได้ตามวัย เราจะทำยังไงให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงใช่ไหม อย่างแรกเลย คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นั่นเองนักเรียนสังเกตตนเองไหมว่าวันไหนเนี่ย นอนดึกเล่นเกมหรือว่าแชทกับเพื่อน นอนดึกแล้วก็มาโรงเรียนเช้าทำให้เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ จะมีอาการมึนหัวหรือว่าเวียนหัว นั่นเองนะ แสดงว่าเรา พักผ่อนไม่พอละ นักเรียนต้องเป็นไง ต้องปรับเวลานอนนะคะ เมื่อเราพักผ่อนนอนหลับเพียงพอ จะทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ ไม่มีอะไรที่แบบขัดข้องนะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพนั่นเอง เมื่อทำงานมีประสิทธิภาพก็จะปราศจากโรคภัย ไม่เจ็บป่วยง่าย ไม่เป็นหวัด ไม่เป็นไข้ง่าย ถูกต้องไหม เออ และจะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ สามารถทำกิจกรรมอะไรได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะคะ ต่อไปไปดูลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพจิตดีกันนะคะ สุขภาพจิตดีเนี่ยคืออะไร คือการที่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม แล้วก็มีการรับมือกับความกดดันหรือว่าความตึงเครียดได้นั่นเองนะคะ และ สามารถควบคุม การแสดงออกของอารมณ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆได้นั่นเอง และจะมีการยอมรับ ข้อดีข้อด้อยนะ ของตนเองและผู้อื่นให้ความเคารพนับถือก็คือการให้เกียรติกันนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าการสร้างสุขภาพกายกับสุขภาพจิตเนี่ย ต้องทำอะไร ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ เพราะว่าถ้าหากด้านใดด้านหนึ่งอ่อนแอเนี่ยก็จะย่อมมีผลกระทบต่ออีกด้าน ดังนั้นการที่ร่างกายจะสมบูรณ์ ได้ก็จะต้องมีจิตใจที่สมบูรณ์ด้วยนะคะสำหรับ ชั่วโมงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะบนกระดานของแต่ละห้องที่ Padlet นะคะและอย่าลืม ที่สำคัญเลยอย่าลืมส่งงานอาจารย์ด้วยนะคะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท แพดเล็ต ดอท คอม นะคะ สำหรับ ชั่วโมงนี้ขอบคุณมากค่ะ
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。